กำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านและแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรักป่า รักน้ำ รักป่า รักษาแผ่นดิน เพื่อปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสังคม คัดเชียงแสน นายอำเภอปาย ขอนำประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า และทุกภาคส่วน ซึ่งชุมนุมกัน ณ ที่นี้ ถวายสัตย์ปฏิญาณ เบื้องหน้าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จะเป็นการสร้างเสริมองค์ความรู้และจิตสำนึกของประชาชน ให้ตระหนักถึงสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เพื่อรองรับและบรรเทาปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนต่อไปในอนาคต
พันจันหาครับ